ประเทศของเราหล่อและมีศักดิ์ศรีวัคซีนฟรีก็ไม่เอาได้วัคซีนช้าก็ไม่เป็นไร ตรงนี้คือไม่ตรงกับหัวข้อนะครับตามหัวข้อเราก็คือวัคซีนจากองค์การอนามัยโลกชื่อว่า COVAX เนี่ยคืออะไรซึ่งเขาตามข่าวแล้วเหมือนจะแจกให้ฟรี กับหลายๆประเทศคือไม่ได้แบบฟรีเยอะแต่ว่าเหมือนฟรีเบื้องต้นให้ไป ฉีดกันแบบเฉพาะหน้าก่อนเพื่อให้โควิดคลี่คลายเร็วๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วของเราก็ไม่ได้รับวัคซีนตัวนี้อีกตามเคยก่อนหน้านี้เคยบอกว่า อินเดียเขาจะให้วัคซีนฟรีกับเราซึ่งเราก็ไม่ได้ confirm ว่าจริงหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้เอา ของฟรีไม่เอาแล้วก็อันนี้ก็ของฟรีอีกที่ดูเหมือนจะฟรีแต่มันฟรีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน แต่เราก็ไม่เอาอีกเหมือนเดิมมันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับก็ต้องขอชื่นชมทางผู้บริหารประเทศในขณะนี้ที่เขามีเหตุผลได้ทุกเรื่องเลย เขาสามารถยกเหตุผลมาแก้ต่างได้ทุกเรื่องจนเราแทบจะตามเขาไม่ทันว่าตกลงมันยังไงกันแน่ตกลงคือเขามีเหตุผล อะไรลับๆซ่อนอยู่หรือเปล่าหรือว่าอันนี้คือเขาคิดอย่างนี้จริงๆกันแน่แล้วผลมันจะเป็นยังไงต่ออันนี้คือเขาเรียกว่าเขา มีกลยุทธ์ซับซ้อนซะจนเราตามไม่ทันประเมินไม่ถูกเลยว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันต่อที่เราแบบว่ามีศักดิ์ศรีมากๆก็คือช้าก็ไม่เป็นไรประเทศอื่นเขาฉีดกันหมดแล้วเราก็ช้าไม่เป็นไรอ่ะตอนที่เราเลขศูนย์อยู่เราเหมือนจะเด่นมากเลยในช่วงระยะเวลาที่โควิดเราดีกว่าประเทศอื่นแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรอยู่แต่ตอนนี้คือเขาก็เหมือนกับวิ่งไปก่อนเราและประเทศข้างเคียงแต่เราก็ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าช้าแต่ชัวร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาดูกัน เดี๋ยวข่าวนี้อัพลงไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับก็คือโครงการนี้ชื่อว่า COVAX เป็นการแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ให้กับประเทศที่เข้าร่วมโครงการทั่วโลก ภายในเดือนมิถุนายนนี้อ๋อก็ไม่ได้รีบแจกนะก็กว่าจะได้ตั้งเดือนมิถุนายนพบว่ามี9ชาติสมาชิกอาเซียนติดโผได้รับวัคซีนโควิด -19 แต่ยังไม่ปรากฏว่ามีประเทศไทยอยู่ในแผนที่ได้รับวัคซีนของ COVAX และแต่ละประเทศในอาเซียนคืออาเซียนก็มีอยู่แค่10กว่าประเทศนะ ได้ไปตั้ง9ประเทศแล้วอะ แต่ละประเทศอาเซียนได้รับวัคซีนโควิด -19 จาก COVAX จำนวนเท่าไหร่บ้างและทำไมไทยไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนจาก COVAX วันนี้ก็ทางสำนักข่าวนี้ก็สรุปมา ก็จากรูปที่เขาทำมานะครับถ้าเอาเป็นจำนวนคนก็หาร2นะเพราะว่าคนหนึ่งจะต้องฉีด2โดสใช่ไหม ก็เมียนมาได้ไปฉีด 2,100,000 กว่าคน ลาวได้ไปฉีด 280,000 คนแล้วก็เวียดนามได้ไปฉีดประมาณ 2,400,000 กว่าคน แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ได้ไปฉีด 2,800,000 กว่าคน บรูไนได้ไปฉีดประมาณ 50,000 คนมาเลเซีย 800,000 คนกัมพูชา 650,000 คน สิงคโปร์ 140,000 กว่าคน สิงคโปร์เอ้าทำไมสิงคโปร์เอาด้วยล่ะสิงคโปร์รวยที่สุดในอาเซียนเลยไม่ใช่หรือ แล้วก็อินโดนีเซียได้เยอะสุดเลย6ล้านเกือบ7ล้านคนที่ได้ฉีด ก็คือ COVAX เนี่ยเป็นโครงการประสานงานที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป้าหมายแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ให้กับประเทศยากจน สิงคโปร์ ได้ด้วยนะสิงคโปร์ยากจนด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคาดการณ์ว่าการแจกจ่ายให้ประเทศที่เข้าร่วมโครงการให้ได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้คือสิงคโปร์ มีประชากรน่าจะหลายล้านนะแต่ก็ได้ไปแค่แสนกว่านี้เขาก็ยังเอานะ ก็แปลกนะ ได้เหมือนได้ไปนิดเดียวก็เอาอะไรเงี้ย เอกสารของ COVAX เปิดเผยว่าภายในมิถุนายนนี้มีแผนแจกจ่ายวัคซีนสูตรของ แอสตราเซเนกา อันเดียวกับที่เราจะผลิตเลย เนาะแต่เราก็ไม่เอาอ่ะ ก็คือแบ่งเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดย SK Bioscience ไม่ใช่สยามใช่ไหม จำนวน 96 ล้านโดส ก็ฉีดได้ประมาณเกือบ 50 ล้านคนเนี่ยและวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสถาบันเซรุ่มแห่งอินเดียอีก 240 ล้านโดส ฉีดได้ 120 ล้านคน นอกจากนี้ COVAX ยังคาดว่าน่าจะได้รับวัคซีนจากบริษัทไฟเซอร์ที่พัฒนาร่วมกับ BioNTech ซึ่งเป็นของเยอรมนีอีก 1.2 ล้านโดสอีกด้วยรวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย300ประมาณ340ล้านก็ฉีดได้170ล้านคน มีประเทศที่คาดว่าจะได้รับวัคซีนจากโครงการนี้ไม่ต่ำกว่า140ประเทศ รู้สึกทั้งโลกจะมีอยู่200กว่าประเทศนะ เป็นประเทศยากจนหมดเลยเหรือ140กว่าประเทศนี้ โดยประเทศเหล่านี้แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่1ประเทศที่สั่งซื้อวัคซีน2ประเทศที่ทำสัญญาจองกันล่วงหน้ามันต่างกันยังไง โดยประเทศที่อยู่ในส่วนที่2คือทำสัญญาจองล่วงหน้า จะมีบางประเทศได้รับเงินสนับสนุนจาก COVAX ในการเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 ด้วยต้องบอกอีกทีนึงไม่รู้พูดไปยังก็คือ COVAX เนี่ยเป็นโครงการวัคซีนขององค์การอนามัยโลก ฉะนั้นถ้าขึ้นชื่อว่าองค์การอนามัยโลกแล้วเนี่ยคืออนามัยของโลกอ่ะแสดงว่าเรื่องของการค้ากำไรก็คงมีน้อยหรือไม่ค่อยจะมีเพราะว่าเขาต้องการให้โควิดมันจบไปให้เร็วที่สุดใช่ไหม ก็คือเขาจะมีการให้เงินสนับสนุนด้วยขึ้นอยู่กับสถานะของประเทศนั้นๆว่าเข้าเกณฑ์เป็นประเทศยากจนที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่หากไม่เข้าเกณฑ์ก็ยังต้องใช้งบประมาณซื้อวัคซีนโควิด -19 ในราคาที่ตกลงกับ COVAX ไว้อยู่ ก็คือสรุปว่าถ้าเป็นประเทศยากจนเขาจะให้เงินสนับสนุน หมายถึงที่เข้าร่วมโครงการนะคือใครเข้าร่วมก็ได้แต่ถ้ายากจนเขาจะให้เงินเพิ่ม แต่ถ้าเกิดไม่ยากจนก็จะต้องซื้อเองอย่างเงี้ยเหรอ การแจกจ่ายวัคซีนของ COVAX ที่ออกมาล่าสุดมี9ประเทศที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้9ประเทศที่อยู่ในแถบๆเนี้ยนะมี3ประเทศที่เป็นแบบแรกก็คือสั่งซื้อเอง อ๋อบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์ ก็เนี่ยก็คือมาเลเซียซื้อเอง 1,600,000 โดสสิงคโปร์ซื้อเองประมาณเกือบ 300,000 โดสแล้วก็บรูไนซื้อเองประมาณ100,000 โดสก็คือสรุปว่าก็คือการซื้อใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราบอกว่าเราสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเพราะว่าถ้าเราไม่ใช่ประเทศยากจนเราก็ซื้อเองก็ได้นี่ใช่ไหม ส่วนอีก6ชาติที่เหลือ กัมพูชาอินโดนีเซียลาวเมียนมาฟิลิปปินส์และเวียดนามอยู่ในกลุ่มประเทศทำสัญญาจองล่วงหน้าโดยไม่ปรากฏประเทศไทยอยู่ในรายงานฉบับนี้ ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่าต่างกันยังไง สัญญาจองล่วงหน้าคือจะได้วัคซีนมาก่อนอ๋อหรือว่าเป็นการแบบจองล่วงหน้าคือได้วัคซีนมาก่อนแล้วจ่ายทีหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า COVAX ระบุว่าการจัดสรรวัคซีนครั้งนี้จะคำนวณตามสัดส่วนประชากรเป็นหลักโดยคาดว่าทั้ง9ชาติก็คือทั้งสั่งซื้อทั้งทำสัญญาจองล่วงหน้าจะได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ ก็คือจำนวนก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับการเข้าร่วมโครงการ COVAX ของประเทศไทยทางรมต.สาธารณสุขก็บอกว่าประเทศไทยได้ส่งหนังสือแสดงเจตนารมณ์เข้าร่วม COVAX แล้ว หมายถึงว่าเขาพูดตั้งแต่19ตุลาปีที่แล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือสุดท้ายคือไม่ได้เอางั้นหรือ ในการแถลงวันเดียวกันคือ19ตุลานั้นน่ะผอ.ของสถาบันวัคซีนแห่งชาติบอกว่าการสั่งจองวัคซีนกับ COVAX ทำให้ประเทศไทย ได้รับวัคซีน 20% จากเป้าหมายการจัดหาวัคซีน COVAX ให้ได้ 50% ของประชากรทั้งประเทศ ก็คือประชากรทั้งประเทศก็เราก็ตีซะว่ามี70ล้านแล้วกันตอนนี้เขาบอกว่ามี search Google คำนี้นะมี 69.43 ล้าน ก็เท่ากับว่า เขาต้องการจะฉีดให้ได้ 50% ของประชากรก็คือประมาณ35ล้านฉะนั้นเราน่าจะได้ 20% จากเป้าหมายคือ 20% ของ35ล้านก็คือน่าจะได้วัคซีนฉีดคนประมาณ7ล้านคนก็คือ14ล้านโดสก็คือเราคาดหวังจะได้14ล้านโดสจาก COVAX ซึ่ง พอๆกับอินโดเลย หมายถึงณตอนนั้น ไอ้19ตุลาปีที่แล้วเนี่ยพอๆกับมากกว่าอินโดซะอีกนะ จะเอาตั้งเยอะเลยนะ แต่ทีนี้เราก็กระโดดมาวันที่24มกราคม ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าประเทศไทยมีแผนร่วมกับ COVAX มาตั้งแต่แรกก็คือที่บอกเมื่อกี้19ตุลา โดยการเจรจามีเงื่อนไขว่าการให้วัคซีนฟรีกับประเทศยากจน แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางจึงไม่ได้รับสิทธิ์วัคซีนฟรีเอ้าคุณต้องรู้แต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการตอน19ตุลาคุณต้องรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ตอนนั้นไม่เห็นบอกเลย แล้วก็ท่านเดิมยังระบุว่าหากเข้าร่วมโครงการ COVAX ประเทศไทยจะต้องนำเงินไปร่วมลงขันในการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ด้วย ซึ่งทางโครงการไม่ได้ระบุว่าจะใช้วัคซีนโควิด -19 ของบริษัทใด ในขณะเดียวกันยังตอนนั้นการวัคซีนพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ยังคืบหน้าไม่มากจึงเป็นเรื่องยากที่จะเอางบประมาณไปลงตรงนั้น ครับ จากพฤติกรรมของทางรัฐบาลที่ผ่านมาทำให้ออฟรู้ว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้เงินอย่างรู้คุณค่าวงเล็บจ่ายยาก <laughs> ใช่ไหมจะจ่ายแต่ละเรื่องจ่ายยากฉะนั้นคือยังไงครับไม่ได้คำนวณไว้ก่อนหรือยังไงแล้วพอมารู้โอ้ต้องให้เงินขนาดนี้เลยเหรอไม่เอาหรอกหรืออะไรเงี้ย ขนาดของเราอะซื้อแค่มาฉีดคนในประเทศเนี่ยยังช้าแล้วช้าอีก แล้วก็อนามัยโลกเขาจะแจกให้ตั้ง140ประเทศน่ะเขาจะเอาเงินมาจากไหนก็หมายความว่าเขาก็ต้องเหมือนกับลงขันกันใช่ไหมประเทศรวยก็ แบบว่าช่วยประเทศจนเขาหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า วัคซีนเกิดดี ถูกหรืออะไรก็อาจได้เร็วด้วยอะไรอย่างนี้คือมันแบบเหมือนประมาณว่าไปร่วมสถานการณ์กันแบบล่วงหน้าตั้งแต่ที่ยังไม่รู้ว่า วัคซีนมันจะยังไง แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นการขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าทำไมไทยจึงไม่ร่วมขบวนการวัคซีนของ COVAX เอาเป็นว่า ถ้าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้วัคซีนฟรีเนี่ยได้วัคซีนเร็วขึ้นก็น่าจะดีกว่านะใช่ไหมได้เดือนมิถุนาก็ยังดีเพราะเราบอกว่าเราจะเริ่มผลิตเองมิถุนา ก็คือผลิตก็คือยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ เริ่มผลิตไงฉะนั้นคนทั่วไปจะได้มาฉีดก็คือปลายปีเอ้าถ้างั้นเราร่วมโครงการแล้วเราได้วัคซีนมาตั้งแต่ตอนนั้นคือถ้าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของประชากรเป็นหลักต่อให้ต้องจ่ายแพง เราก็ควรจะต้องรีบมีให้เร็วไม่ใช่หรือไม่ใช่บอกว่าแพงเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าไม่เอารอผลิตเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวอันนี้ลงไว้ใต้วิดีโอเหมือนกันก็เนี่ยเลขาของรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าทำไมไทยจึงไม่ร่วม ก็ที่อ๊อฟบอกนะครับว่ารัฐบาลเรานี่คือฉลาดมากที่ว่าชี้แจงได้หมดทุกเรื่อง โดยที่คือจะชี้แจงแล้วฟังขึ้นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าชี้แจงได้หมดจนกระทั่งคนฟังตามไม่ทัน ว่าตกลงคือเขาซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้ซ่อนก็ได้ ก็บอกว่าหลายคนเชื่อว่าทุกชาติในอาเซียนยกเว้นไทยได้รับวัคซีนจากโครงการนี้ไปแล้วแต่ข้อมูลที่ออกมาระบุเพียงแผนว่าจะให้ ในเดือนมิถุนายนใช่คือยังไม่ได้ได้ทันทีแต่ได้ในมิถุนายนแต่ไม่ได้บอกว่าทุกชาติได้ไปแล้ว ตรงนี้ต้องร่วมกันก่อนว่าเป็นประเด็นแรก ที่สำคัญคือไทยไม่ได้ตกขบวนเพียงแต่ไทยเลือกลงจากขบวนเองเพราะการซื้อวัคซีนจากโครงการข้างต้นมีบางเรื่องที่ทำให้ไทยตัดสินใจลำบาก ออฟก็สงสัยนิดนึงคือก็ประเทศอื่นเขายังเอากันหมดเลยใช่ไหมของเราไม่เอาอยู่ประเทศเดียวคือหมายความว่าเรานี่คือยังไงอะฉลาดที่สุดในอาเซียนเลยทั้งที่แม้แต่สิงคโปร์เองเขาก็เอา หรือประเทศที่พอๆกับเราอย่างมาเลเซียกับเวียดนามเขาก็เอา แสดงว่าเรานี่ฉลาดล้ำที่สุดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็อย่างแรกคือ ตัดเรื่องไทยจะได้ฟรีออกไปก่อน เพราะรายได้ของไทยอยู่ระดับปานกลางไม่เข้าข่ายการรับความช่วยเหลือ เอาก็เพิ่งรู้นะ ว่าเราอยู่ระดับปานกลาง แล้วก็การเข้าร่วม COVAX ของไทยต้องใช้เงินแน่นอน ก็แน่แหละครับ ไม่มีใครให้ฟรีหรอก กรณีจองวัคซีนที่ไม่รู้แหล่งที่มาต้องเสียค่าธรรมเนียม 1.6 ดอลลาร์ต่อโดส ก็ประมาณเกือบ 50 บาทต่อโดส เป็นค่าธรรมเนียมเฉยๆเหรอ แต่ถ้าจองแบบเลือกผู้ผลิตต้องเสียค่าจอง 3.5 ดอลลาร์ต่อโดส ก็ประมาณ 100 นิดๆ เป็นแค่ค่าธรรมเนียมเฉยๆ ไม่ได้ค่าวัคซีนนะ หรือค่าวัคซีนวะ ก็เขาบอกค่าธรรมเนียม ประเด็นคือราคานี้จะสูงขึ้นอีกขึ้นอยู่กับอุปสงค์อุปทานในขณะนั้น ต่อมาหากตัดสินใจเลือกจองแบบเลือกผู้ผลิต เราต้องเลือกในสิ่งที่ COVAX เลือกมาให้ก่อนเท่ากับเราไม่มีอิสระในการตัดสินใจมากนัก ก็ข้อมูลทั้งหมดสถาบันวัคซีนเคยอธิบายแล้ว และเท่านี้ก็รู้แล้วว่าไทยควรจะไปหารือโดยตรงกับทีมผู้ผลิตมากกว่าที่จะมาจัดหาผ่านคนกลาง คือไปหารือกับทีมผู้ผลิตแต่ช้านะ เหมือนไปจะไปซื้อของกับโรงงานโดยตรงมากกว่าซื้อกับพ่อค้าคนกลางนะ แต่ว่ามันก็ควรจะเร็วกว่าไม่ใช่หรือ และที่สำคัญคือไทยกำลังจะเป็นฐานการผลิตวัคซีนโควิด -19 ได้เริ่มดำเนินการภายในกลางปีนี้ ดีกว่าไม่ใช่หรือ เดี๋ยวขอโค้ดคำนี้นิดหนึ่ง ไทยกำลังจะผลิตเอง เริ่มครับ เริ่มไม่ได้เริ่มฉีด เริ่มผลิตครับ ภายในปี 2564 นี้ ดีกว่าไม่ใช่หรือ เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองนะ อันนั้นคือถ้าเราร่วมกับเขาเนี่ย สรุปเลยว่าเราอาจจะจ่ายแพงขึ้นก็ได้ เพราะเราบอกว่าเราเป็นประเทศรายได้ปานกลาง เราไม่ได้ได้ของฟรี แต่เราก็จะได้เริ่มฉีดนะ หมายถึงว่าได้มาส่วนหนึ่งที่เขาคุยกันตั้งแต่ตุลาว่าเขาจะเอาสักประมาณ 20% ของเป้าหมายละกันอ่ะ ก็คือหลายล้านคนละกันในข่าวเมื่อกี้เนี่ยนะ เราก็จะได้เริ่มฉีดหลายล้านคนจากเป้าหมายตรงนั้นก็คือเดือนมิถุนาเลยนะ แต่นี้คือเราจะเริ่มดำเนินการผลิตเองภายในกลางปีนี้ดีกว่าไม่ใช่หรือ ดีกว่าหรือ ขอย้ำว่าเรื่องวัคซีนโควิด -19 ถึงตลาดจะยังเป็นของผู้ขาย เพราะอุปทานมีน้อยกว่าอุปสงค์อย่างมหาศาล ก็คือมีความต้องการเยอะ แต่ว่าการผลิตมีน้อย ฉะนั้นคนที่เป็นคนคิดค้นเนี่ย เขาก็ยังเหมือนแบบ ตั้งราคาเองได้ตามใจชอบไง แต่ประเทศไทย ประเทศที่มีหมอเก่งที่สุด มีระบบสาธารณสุขที่ดีที่สุด ก็ต้องไปคิดกันนะครับว่าใช่หรือเปล่า ก็เป็นผู้ซื้อที่ฉลาดพอในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดให้คนไทย ขอให้ประชาชนมั่นใจ ทั้งนี้ไทยไม่ปฏิเสธการเข้าร่วม COVAX แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือเพื่อให้ได้เงื่อนไขการจัดหาวัคซีนที่เหมาะสม รัฐบาลนี้เขารอบคอบมั้งใช่ไหมเขารอบคอบเขาคิดถึงประชาชนทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยความรอบคอบและประเทศเราเนี่ยแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีหมอที่เก่งที่สุดมีระบบสาธารณสุขที่ดีที่สุด ประเทศไทยเราก็เลยต้องรอบคอบที่สุดก็คือคิดเยอะแล้วสุดท้ายก็เลยช้าที่สุดนั่นเองนะครับแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ